สวัสดีครับพบกับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามา test นะครับ มอเตอร์ถังปั่นหมาดเครื่องซักผ้านะครับ จะเป็นการ test ข้างนอกนะครับ โดยที่ไม่ได้ใส่กับ ตัวเครื่องซักผ้านะครับ ก็เวลาเรา test เราก็จะมี capacitor นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ก็มันจะมีสเปคบอกตรงนี้นะครับ capacitor เครื่องซักผ้านะครับ ตรงข้างบนก็จะเป็น สิบสี่ ไมโครนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น เจ็ด ไมโครนะครับ อันนี้เป็น ของตรงรุ่นเลยนะครับ ที่ผมเอามาจากเครื่องซักผ้านะครับ ผมก็จะมา test กับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ว่า เราต่อตรงข้างนอกมันจะทำงานไหม นี่ก็จะเป็น capacitor นะครับ จะมีบอกนะครับ สิบสี่ ไมโคร เจ็ด ไมโคร สิบสี่ ไมโครนี่จะเป็นถังซัก เจ็ด ไมโครจะเป็นของถังปั่นหมาดนะครับ ซึ่งสเปคมันก็จะบอกอยู่ที่ nameplate อยู่ที่ของข้างของมอเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่า หก ไมโครนะครับ เห็นไหมครับ หก ไมโคร แล้วก็ มันใช้แคปเจ็ด ไมโครนะครับ ซึ่ง เลยมานิดหน่อยได้นะครับ ผมก็จะมีตัวช่วยนะครับ เป็นสายไฟนะครับ ก็ผมจะมีตัวช่วยนะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊กนะครับ ครับก็มาดูที่สายไฟนะครับ ก็สังเกตที่ง่าย ๆนะครับ สายไฟจะมีอยู่สองเส้นนะครับ ที่เข้า capacitor นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ จะเป็น ไฟจ่ายนะครับ จากปลั๊ก ก็ดูจากสีสายตรงนี้นะครับ ตรงนี้สีดำตรงนี้สีเทานะครับ แล้วก็มาดูที่ขั้ว capacitor นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีสีดำแล้วก็สีเทา อ่าอย่างแรกแล้วก็ คีบไปก่อนเลยสีดำกับสีเทานะครับ ผมจะใช้ปากคีบตัวนี้คีบสีดำกับสีเทาก่อนนะครับ นี่นะครับ ตรงปลายก็จะเหลือไว้นะครับ สีดำกับสีเทา สเปคตรงนี้นะครับ สีเทาจะเป็นจ้ำสามทางนะครับ สีขาวเป็น ให้ผมให้เป็น neutral นะครับ ส่วน สีเทาผมให้เป็นลายนะครับแล้วมันจะมีจ้ำสามทางเข้ามามอเตอร์ แล้วก็ สีดำก็จะเข้าจาก capacitor เฉยๆนะครับ ไปหามอเตอร์ แล้วก็ วิธีต่อนะครับ เมื่อกี้สีเทาใช่ไหม สีเทาจ้ำเป็นสามทาง อันนี้ผมจะเป็นสายเมนจ่ายนะครับ สีแดงให้เป็นลายนะครับ ผมก็จะจับคู่ใหม่นะครับ สีดำ ให้อยู่ฝั่งสีดำนะครับ อันนี้ผมจะใช้สีแดงแทน ส่วนนี้เป็นจะเป็นไฟจ่ายนะครับ สีแดงเป็นลาย ผมจะเอา อันนี้เป็นนิวตันนะครับ หรือว่าจะสลับยังไงก็ได้นะครับ ก็อันดับแรกเลย เข้าไปที่สายสีเทานะครับ เข้าไปที่สายสีเทา ต้องใช้สายเพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะครับ สายสีเทาตัวนี้ คีบเข้าไปนะครับ สายสีเทา และอันนี้ก็จะเป็นปลายสายของสีเทานะครับ แต่ปลอก อย่าไปสนใจที่สีปลอกนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นี่คือสายอันเดียวกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ คือสายอันเดียวกัน เอาเข้าไปสีเทาแล้วนะครับ จากนั้นก็ ผมจะให้ มาคีบกับแหล่งจ่ายไฟนะครับ แหล่งจ่ายไฟตัวนี้นะครับ อันนี้คือ ตัวเล็กนี่คือปลั๊กไฟนะครับ จากนั้นเห็นไหมครับ มันจะเข้ามาที่ มันจะเข้าไปที่สีเทานะครับ แหล่งจ่ายไฟนะครับ แหล่งจ่ายไฟวิ่งตรงเข้าหา สีเทานะครับ เพราะว่า ผมต้องใช้สายเพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อจ้ำเป็นสามทาง จากนั้นที่ capacitor นะครับ สีเทาตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าไปที่สามทางนะครับ สามทางตัวนี้นะครับ คีบไปมันก็จะเป็นสามทางคือ มีไฟจ่ายเข้าไปที่ มีไฟจ่ายเข้าไปที่ capacitor แล้วก็ วนกลับมาหา วนกลับมาหาปลั๊กของเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับ อ่า ผมเอาใหม่นะครับ คือ ไฟจะวิ่งมาจากเส้นสีเทานะครับ คือเข้าตัวนี้นะครับ เป็นสามทาง แล้วก็เข้ามาที่หนึ่งจุดคือสีเทา แล้วก็ capacitor สีเทาตามสีเลยนะครับ อันที่สองก็ จะเป็น <coughs> แจ็คของ แจ็คของสีดำนะครับ ก็คีบไปเลยนะครับ แจ็คของสีดำของ capacitor นะครับ คีบไปเลยนะครับ สีดำ นี่นะครับ สีดำตรงนี้นะครับ แจ็คของสีดำก็อยู่ที่ตรงแจ็คสีดำ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะครับ เส้นสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ อันนี้คือสามทางจบแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นจ่ายไฟของ สี สีขาว ก็คือ neutral นะครับ ผมให้เป็น neutral ดีกว่า neutral line แล้วอันนี้เข้า capacitor โดดๆ แต่ ตัวสีเทานี้ต้องจำเป็นสามทางนะสามทางระหว่าง capacitor แล้วก็มอเตอร์ อ่าคือแหล่งจ่ายไฟ line neutral แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเสียบปลั๊กตัวนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ครับก็ไปหาคีมมาหนึ่งตัวนะครับ เพื่อคีบมอเตอร์นะครับ เพื่อกันสะบัดนะครับ อย่าใช้มือจับนะครับ หาคีมแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันไฟรั่วด้วยนะครับ ไฟดูดด้วยนะครับ ก็ทำแบบระมัดระวังนะครับ ระวังไฟด้วยนะครับ จากนั้นผมก็จะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ถอดปลั๊กออกแล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็อย่า test นานนะครับ เพราะว่า สายไฟเราตรงนี้สายไฟตัวนี้มันเล็กนะครับ ก็ test แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ test ประมาณสักสิบวิยี่สิบวิก็ได้แล้วนะครับ แบบนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เป็นการ test นะครับคร่าวๆนะครับสำหรับมอเตอร์ถังปั่นหมากนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ